ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนนาดีต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่10พฤษภาคม67ลาวพัฒนาออก721 155ครับเลขล่างก็ออก11เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามาพี่น้องเด้อ ครับมือวันจันทร์นี่เราก็จะลืมนะครับเด้อวันเลขเป่าเนาะครับเนาะเริ่มเป่ามาแล้ว นะครับ ครับของอาจารย์เซียนนาดีงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง สิได้พี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ที่10พฤษภาคม2567ลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับอาจารย์ฟันมาตัวเดียวนะบนล่างวิ่งลูด7ตัวเดียวพี่น้อง7กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับฟันที่6 7 7 6 6ครับส่วนเป่าก็มีอยู่77นะพี่น้องเนาะมันออก55 11นะครับ เอางวดนี้อาจารย์ก็ฟันมาเม็ดเดียวแข็งๆคือกันเด้อพี่น้อง อาจารย์เซียนนาดีนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ พัฒนา โอ้ เขียนผิดเขียนถูกพี่น้องฮ้อนหลาย <laughs> โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งลูด6ตัวเดียวพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง16 15 65นะครับ26 25เป่าน้ำได้พี่น้อง66แต่ว่าอาจารย์บ่เน้นได้พี่น้องเริ่มเพิ่นบ่เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะ กัน22พี่น้อง ครับ แต่ว่าก็สังเกตบ่ยากดอกพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเน้นที่6มันบ่ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มสิเน้นให้เลยคันอาจารย์เพิ่นบ่เน้นให้ <laughs> ติด6เนาะพี่น้องเนาะ16 65 66 26แม่นบ่ครับ เอาเฉพาะติด6ได้พี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าตัวบ่ติดเก่าเด้ออันนี้คือพ่อแต้มเน้นให้ซื่อๆเน้นตามเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอาจารย์เซียนนาดีมื้อนี้ขอให้ปังๆเด้อขอให้เข้าเด้อ พี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆที่สำคัญอย่าลืมนะครับเด้อ66กับ22เป่านะครับ บ่แน่นะครับวันจันทร์อาจจะมีเป่ากันอีก นะครับเนาะ ครับ ขอให้ มาอีกนะพี่น้องเนาะ ครับมาวันจันทร์นะพี่น้องเด้อวันจันทร์ที่13พฤษภาคม2567เนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งลูด6ตัวเดียวเชียน ครับจับคู่16 15 65 26 25 66กันเบิ้ล22นะครับ เอาเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเด้อ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าเลขบ่หลายหางนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม